โอเค Record แล้ว เราใช้ตัว Ultra Stream นะครับ Ultra Stream เอช ดี เอ็ม ไอ แต่จริงๆ แล้วอันนี้เรามาลองเสียงของกล้อง Lumix จี ร้อย นะครับ Lumix จี ร้อย เราลองทดสอบเรื่องของ Auto Focus อันนี้เราใช้ จี ร้อย ในการ Streaming นะครับ เราดู Auto Focus ก่อน
ใช่ถูกแล้ว ไม่ไม่วันจุดสี่ศูนย์นะ
ครับ ดู Auto Focus นะครับ
วันเป็นสี่สอง
นี่ Panasonic จี ร้อย
ผมส่งมาไลน์ไปให้
ผมปิดตัว Display Menu ออกไปที่มัน tracking เป็นเครื่องหมายที่ตานะครับ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับ Priority ก็คือใช้หน้าคนเป็นหลักเป็นตัว Detect นะครับ อันนี้เราใช้กล้อง จี ร้อย ในการ Live Stream เอา เอช ดี เอ็ม ไอ out มาเข้าตัวกล่องตัวนี้เลย Ultra Stream Magwell อันนี้เป็นกล่องตัวเดียวในตอนนี้ที่เราสามารถพูดได้ว่าเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็กดไลค์เลยนะครับ เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปแล้วกดไลค์แล้วกด Record มันก็จะพุ่งไปที่ Facebook Account ที่เราตั้งไว้ โดยที่เราไม่ต้องใช้มือถือ
แล้วอยู่อีกไลน์
ใดๆนะครับ ส่วนภาพเราก็ต่อเอช
อ๋อ
ดี เอ็ม ไอ out ตรงนี้ไปดูที่จอก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า
ผมจะคุณเป็นภาษาไทย
เราไม่มีจอ
ชื่อ
เราก็สามารถใช้มือถือดูผ่านแอปได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ
ตอนนั้นมันขึ้นกระเทย
ก็เป็น Preview Resolution นะครับ เป็น Preview Resolution ตอนนี้ก็ Live Stream อยู่ที่โต๊ะในออฟฟิศที่ดังนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีรู headphone เสียบหูฟังให้เช็คเสียงด้วย อันนี้เป็น Live Stream ในแนวนอนนะครับ กล้องตัวนี้ถ้าวางเป็นแนวตั้ง คุณก็ Live Stream เป็นแนวตั้งได้ แต่ต้องใช้อุปกรณ์ต่อเสริมพ่วงในการ setup ในการ Live Stream เป็นแนวตั้ง ตอนนี้ bitrate ของผมเนี่ยเป็น แปด เมก Live Stream อยู่ที่ แปด เมก หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แต่ Facebook เนี่ยจะได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ แต่ผมตั้งเป็น
นี่เลย
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เพราะว่าผมต้องการให้ตัว Handy Drive ไฟล์ตัว เอ็มพี
มัน
โฟร์ วันนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งเก้าสองศูนย์
ลูกพี่ผมยาวนะ
คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วเราก็มาทดสอบเสียง
อันนั้นไม่นั้นไม่มีอะไรใช่ไหม
นะครับ นี่คือตัวกล้อง จี ร้อย นะครับ ตัวนี้ก็มาเมื่อวานที่ทดสอบ live stream ไปนี่ก็อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ในตอนกลางวันเมื่อวานตอนเย็นละนะครับ อันนี้ตอนกลางวันภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเช้าผมก็ถ่ายให้ดูว่ากันสั่นเป็นแบบไหน แล้วก็ตอนนี้เราก็มาลองเรื่องของ Auto Focus แล้วก็เสียงนะครับ Auto Focus เราก็ผมจะหยิบกล่องไอ้นี่มาก็ได้อันหนึ่งกล่อง เอ วี Matrix เราดู Auto Focus แล้วกันนะครับ ทดสอบ Auto Focus อ่ะหน้าผมนะครับขึ้นมา บังหน้า แล้วก็เอาออกไป อ่ะอันนี้เป็น Lumix ถือว่าเป็น generation ใหม่ปกติเนี่ยเขาจะไม่เร็วขนาดนี้นะครับในรุ่นก่อนๆซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวที่มีโฟกัสไวมากนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนอะไรนะครับก็ได้จะลองเสียงของตัวกล้องมันเพราะว่ากล้อง Lumix ตัวนี้เนี่ยเสียงไมโครโฟนค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเสียงค่อนข้างดีมากก็เลยไม่ไม่จำเป็นต้องมีไมค์นอกแล้วก็แอปพลิเคชันของผมเนี่ยที่ผมใช้ตัว Ultra Stream เอช ดี ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเสียงผมไม่ต้องเช็คเลยในแอปมันมี Audio Level ขึ้นให้ผมด้วยอยู่มุมด้านนี้นะครับนี่นะครับเห็นชัดเจนตอนนี้เราก็ทำอย่างอื่นไปด้วยบนโต๊ะหลายๆอย่างพร้อมกันก็จะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับอันนี้คือตัวหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันนะครับเราก็จะเห็นเห็นเลเวลเสียงแต่ภาพที่ผมดูตรงนี้เนี่ยเป็นภาพแค่ Preview นะครับซึ่งก็คือดูแค่ frame rate เฉยๆขณะเดียวกันภาพเนี่ยจากกล่องตัวนี้ก็ส่งขึ้นไปสตรีมมิ่งด้วยแล้วก็ record เข้าตัว ยูเอส
ต้นข้าวเขาชอบมีงานแบบ
บี card ด้วยนะครับแล้วก็นี่แอป
ฉุกเฉินกระทันหัน
ไว้ใช้ดู ซึ่ง
แล้วพวกผมเวลาไปทีมันต้องหยิบกันแบบ
ตัวนี้ ผมแค่เอา เอช ดี เอ็ม ไอเนี่ยเสียบเข้าไป
ชุดใหญ่ไปเขาก็เลยต้องการแบบ
นะครับเสียบ ยู เอสบี Link Account เรียบร้อย
กล้องเดียว ก็กล้องถือไปของเขาแล้วกัน
ก็วางนี่ไว้บนโต๊ะได้เลยสำหรับคนที่ live stream บ่อยๆ คุณจะไลฟ์ไปเพจหรือไลฟ์ไปอะไรก็ได้นะครับ title คุณมาใส่ทีหลังก็ได้ หรือคุณจะเขียน title ไว้ในกล่องไว้ก่อนนะครับ ก็แค่เสียบปลั๊กเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ กดปุ่มสีเขียวเนี่ยก็สตรีมมิ่งเลย
ทำ
นะครับ กดปุ่มสีเขียวปุ่มเดียวหรือจะกดปุ่มสีแดงก็จะ
เมล็ดพันธุ์ขายก็ซื้อจากเกษตรกร
record เข้า
ซื้อเกษตรกรยี่สิบสอง
ยูเอส บีได้นะครับ ใช้ ยู เอส บีสามจุดศูนย์
ขายเมล็ดพันธุ์
Record
เกษตรกรยี่สิบสี่
หนึ่งไฟล์เราสามารถตั้งได้ว่า สามสิบ นาทีให้ได้
เมล็ด
หนึ่งไฟล์หรือ
เมล็ดพันธุ์ถ้าได้ถ้าได้ราคาก็
หนึ่งชั่วโมงก็ตั้งได้ นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงก็
อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สามจุดเจ็ด กิก สามจุดแปด กิก ประมาณนั้นนะครับ ต่อ หนึ่งไฟล์สำหรับนามสกุลของตัว
แต่เวลาขายเมล็ดพันธุ์ ซื้อมาให้เกษตรกรยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เอ็มพีโฟร์ นะครับ และตัวนี้อนาคตก็จะรองรับตัว
เมล็ดพันธุ์ก็ถือว่าใช้น้อยกว่า
เอช สองหกห้า แล้วนะครับ ในแอปพลิเคชันมี เอส อี วี ซี ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ Auto Focus ลองดู Auto Focus นะครับ
แล้วอธิบดีมาแบบ
กล้องตัวนี้ผมว่า Auto Focus ค่อนข้างที่จะไว
มาแบบ น่าจะเด็กท่านประพัฒน์
นะครับ
อยู่ดีก็
ส่วน
ไม่รู้จักเลยใครมาจากไหน
สีของภาพที่เราเห็นก็คือเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราก็
ประพัฒน์โอสถ
สามารถขยับเฟรมได้นี่ผมขยับเฟรมแล้วผมก็เลื่อนมันนะครับ
ครับผม เขาดูแลกรมข้าว
เป็นภาพแบบนี้เอามือผมไป
ยอมซื้อ
นะครับ มันก็จะใช
ล่าสุด ไป้ล้อมต้นทุเรียน
เขาเรียกว่า priority หน้าเป็นหลักมันก็จะจับตา
ต้นละสองแสนที่ ระยอง เพื่อไปปลูกที่สุพรรณ
นะครับแล้วตัวนี้เองตัว จี ร้อย ก็มีเทคโนโลยีใหม่นะครับ
สามต้น
มันเป็น
ระยอง
ใช้เสียงในการ detection นะครับ ปกติกล้องโฟกัสเนี่ยใช้ face detection ตัวนี้ใช้เสียง
อ่าต้นที่มีลูกออกลูกได้เลย
นั่งกันอยู่หลายๆคน แล้วก็คนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งพูดก็สามารถใช้เสียง
แล้วก็เขาจะดูแลให้สองปี
detection ได้เรา
สีที่
live stream ไปแล้วตอนนี้ประมาณ หก นาทีนะครับ แล้วก็เป็น แปด เมก
มันบอกผมต้องไปเล็งหน้าบ้าน
นะครับอยู่ในออฟฟิศ
ไปทำ
อันนี้ก็คือบรรยากาศประมาณ
เออ ไม่ครับเขาไปยืม
ตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เที่ยงนะครับเที่ยง
ตอนนั้นผมไปงานแก แกบอกเนี่ยต้นนี้ล้อมไว้ให้ผมเลย
สิบนาทีผมก็มา live stream ให้ดูตัว
ราคาว่าง
กล้อง
โอ้ยสองแสนเลยไม่เป็นไร
จีร้อย นะครับ จี ร้อย ก็คือกล้องตัวนี้เลยนะครับ นี่คือตัว จี ร้อย กล่อง
ไม่ได้ต้นนี้แลให้สองปีทุเรียนกิน
ค่อนข้างที่จะทำมา ดีนะครับ อันนี้คือในเซ็ต Include แล้วก็มีตัว tripod นี้ให้ด้วยนะครับ tripod ก็จะมีปุ่มตรงนี้ปุ่ม
เนี่ย
Record ด้วย อันนี้ก็เป็น ขาวางนะครับ ขาวาง ผมไม่ได้ใช้ขาของ ของตัวนี้ ตอนนี้ผมใช้ขาของตัว Manfrotto อยู่นะครับ ใช้ขา Manfrotto
ฟรีนะดูเอง
แล้วก็ ไม่ได้เสียบสายไมโครโฟนเข้าไปเพื่อที่จะต้องการทดสอบดูว่าเสียง
ต้องสลับ
ไมค์กล้องเป็นแบบไหน จริงๆแล้วตอนนี้ <coughs> ถ้ากล้องตัวนี้อยู่บน gimbal แล้วผมก็ใช้ตัวนี้ในการสตรีมมิ่ง ผมก็สามารถเดินไปไหนก็ได้นะครับ เดินในออฟฟิศ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้ Wi-Fi ได้ แล้วก็ใช้ตัว LAN cable ได้ในการสตรีมมิ่ง ภาพที่เราเห็นเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ Facebook ก็จะได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ แค่ เจ็ดสองศูนย์ พี แต่ถ้าเกิดว่าไฟล์ในเนื้อของผมเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ อันนี้คือ encode จริงๆแล้วอยากจะตั้งแค่ เจ็ดสองศูนย์ เพื่อขึ้น Facebook แต่ว่าผมต้องการ Handy Drive ที่มันเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ เราก็ทดสอบไว้เจอกัน ครับ เดินทางปลอดภัย ครับ เราทดสอบกันโดยที่อยู่ที่ร้านตรงนี้แหละ แล้วก็ดูภาพ อันนี้เป็นคล้ายๆกับว่า สิบหกต่อเก้า นะครับ ไม่ได้ เก้าต่อสิบหก เมื่อวานก็ลองตัว เก้าต่อสิบหก ไปนะครับ อันนี้คือกล้อง ตัว จี ร้อย Built-in Lens นะครับ ตัวนี้ก็ Built-in Lens ประมาณ สิบสอง สิบสอง สี่สิบสอง หรือ สิบสอง หกสิบ นี่แหละนะครับ สิบสอง สามสิบสอง นะครับ สิบสอง สามสิบสอง Built-in Lens สิบสอง สามสิบสอง ภาพ อันนี้ก็คือสีเลือกเป็น Standard Mode นะครับ Standard Mode ไม่มีการปรับสีใดๆของตัว กล้องเลย แล้วก็ ไม่ได้เอาไปลิกติดในรถด้วยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ ราคาอยู่ สองห้าเก้าเก้าศูนย์ สองห้าเก้าเก้าศูนย์ เป็นกล้อง Lumix นะครับ ตัวเล็กแล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เลนสามารถถอดเปลี่ยนได้ สิ่งที่ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเสียงนะครับ มีเสียงแล้วก็เรื่องของ tracking หน้าโฟกัส แล้วก็เรื่องของตัวแบตเตอรี่ เพราะเวลาเราเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปแล้วเนี่ย จอด้านหลังรุ่นนี้มันจะไม่ติดนะครับ นั้นมันก็จะประหยัดแบตเตอรี่มาก คุณก็สามารถที่จะ ใช้ในการ live stream ไปได้แบบนานๆได้เลยนะครับ นานๆได้เลย แล้วก็เป็นกล้องซึ่งออกใหม่นะครับ ออกใหม่สินค้าเนี่ยน่าจะ ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มมีการส่งมอบกันได้ตัวนี้ ซึ่งในกล่องก็จะมีกล้องมา
堆起怀念，
แล้วก็มีเลนส์มาด้วย
让剧情变得狗血。
แล้วก็มีขาตัวนี้เป็นชุด kit อยู่ในตัวนะครับ มีขาตัวนี้มา มีขา มีปุ่ม record นะผมเอาใกล้ๆลองดูโฟกัส
爱了多年，又何必毁了经典？
เช็คโฟกัสมันเห็นหน้าผมอยู่ เนี่ยโฟกัสมาแล้วจับแล้วนะครับ แล้วถ้าผมเอาหน้ามันก็จะ priority หน้ามองเป็นหลัก
一场念不见，
อันนี้ก็คือเนี่ยขา
浪费时间是我
หน้า นี่คือชุดขาของมันนะครับ ชุดขาที่มีปุ่ม record
像谢幕的演员，
แล้วก็ เอาลง
眼看着灯光熄灭，
คง ไวกว่ารุ่นเดิมเยอะนะครับ เรื่อง auto focus เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยตัวนี้ถือว่า ได้รับโฟกัสที่ไวนี่ก็คือตัวอมรนะครับ แล้วก็ผมหยิบตัวนี้ขึ้นมา
别的
นะครับ นี่คือโฟกัส
我爱你不
แล้วก็เอาลง
后悔，
ก็เอาหน้าเราเป็นหลัก แล้วก็
不是结尾。
ดอกไม้ หน้า ทดสอบตัวโฟกัสให้ดูนะครับ
分手应该体面，谁都不要说抱歉，何来亏欠？我敢给就敢心
นะหนึ่งสอง นะ ไหวไหม นะครับ นี่คือตัวทดสอบตัวโฟกัสเลย จะได้เห็นชัดเจน ส่วนเรื่องของเสียง เสียงตัวนี้ชัดมากนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวไมโครโฟน เราใช้ไมค์ที่ติดที่ตัว body กล้องเลยนะครับ ใช้ไมค์ที่ติดกับ body กล้อง ระยะห่างตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี่แหละครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรนิดๆนะครับ หนึ่ง เมตรกับ สิบ เซน ซึ่งก็คืออยู่ระยะบนโต๊ะ แล้วก็ ใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ out มาเข้ากล่องตัวนี้แล้วก็กด Live Stream ซึ่งตัว Magewell Ultra Stream เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เนี่ย เป็นการ control ผ่านตัวแอปพลิเคชัน นะครับ ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ใดๆทั้งสิ้น แค่มี Wi-Fi หรือมีอินเทอร์เน็ตเสียบให้มันแล้วก็กดปุ่ม Start ตรงนี้สีเขียว ก็จะ live stream เลย หรือว่าจะกดปุ่มสีแดงก็จะ Record เข้าตัวการ์ดตัวนี้ นะครับ ขณะที่ Streaming หรือ Record เนี่ยเราสามารถไปดูสภาวะที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับ มันมีรูป Facebook อยู่แล้วก็รูป Record ระยะเวลาอ่ะผมให้ดูใกล้ๆ จะได้เห็นชัด
到整夜，心再痛就当作茧。
นะครับไอ้นี่คือ Sub Screen Sub Screen ตัวนี้เนี่ยคุณภาพของมันเนี่ยผมตั้งไว้แค่ สี่ร้อย กว่าพิกเซลนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเครื่องเนี่ย ทำงานโหลดนะครับแต่ว่าผมส่งไป live stream ที่เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับอันนี้เป็นจอแค่ preview ดูและเราแค่ดู frame rate ว่าเรารับกับมันได้ไหมนี่คือตัว Ultra Stream ตัวใหม่นะครับกล้องก็เป็นกล้องตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็น จี หนึ่งร้อย ตัวใหม่แล้วก็กล่อง Capture นี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้น่าจะเข้ามาก่อนสิ้นเดือนนะครับสินค้าตัวนี้ก็จะมี มาสองเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ in แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ out ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เอช ดี ไอ in นะครับนั่นก็คือใช้กับพวกระบบ โอ บี ที่เขามี Switcher แล้วก็ต้องการสัญญาณที่เป็น เอช ดี ไอ หรือว่าใครที่มีกล้องแบบเนี้ยเนี่ยกล้องวิดีโอแล้วอยากจะ live stream โดยที่ ต่อ เอช ดี ไอ ตัวนี้เข้าไปที่กล้องนะครับแล้วก็กำหนดได้ว่าจะส่งเป็น อาร์ ที เอ็ม พี นะครับ Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้ แต่นี่เราชอบเรื่องของ Auto Focus มากเลยนะครับ Face Detection และตัวนี้ก็เป็นมีระบบใหม่ซึ่งก็คือเสียง ใช้เสียงเราเป็นหลักในการ Detection นะครับเรื่องของโฟกัสเมื่อวานผมเปิดสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้ดูนะครับวันนี้ไม่ได้เปิดสี่เหลี่ยมแล้ว วันนี้ก็เป็นให้ดูว่าเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอันนี้คือ serial number ตัว กล้องอลองดูโฟกัสดูว่าชัดไหม ตัวกล่อง แล้วก็กลับมาที่ผม นะครับมันก็จะจับหน้าผมเป็นหลักซึ่งถ้าเป็น Lumix รุ่นเก่าเนี่ย โฟกัสก็จะไม่เร็วขนาดนี้นะครับก็จะช้านิดหนึ่งอันนี้ถือว่าระบบโฟกัสเนี่ยเป็นระบบใหม่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะ รวดเร็วมากนะครับในการปรับ โฟกัส ตัวกล้อง จี หนึ่งร้อย นะครับเป็นกล้อง Lumix ตัวเล็กที่สามารถถอดเลนส์ได้ ถ้าอยากให้สวยกว่านี้ live stream ก็ไปเปลี่ยนเลนส์ใช้ Panasonic Leica สิบห้า มอมอ ตัว เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับก็จะสวยแล้วตัวนั้น สิบห้า มอมอ หรือว่าจะใช้ตัว ยี่สิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนั้น หนึ่งจุดเจ็ด หรือ หนึ่งจุดสี่ อีกตัวหนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นรูปแบบของกล้องตัวเล็กที่ใช้ในการ live stream แล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับอันนี้เป็น Micro Four Thirds Micro Four Thirds ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ในชุด ในกล่องของมันเนี่ย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเนี่ยมันจะมีเลนส์ built-in มาให้อยู่แล้วนะครับ สิบหก สามสิบสอง แล้วก็มีตัว Tripod Mount ตัวนี้ให้มาอยู่ด้วยนะครับ อยู่ในกล่องของมัน ตัวนี้มีให้มาหนึ่งอัน เนี่ยเป็น Tripod Mount ก็ถ้า live stream ก็สามารถวางบนโต๊ะแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งกล้องใช้ได้เลยในการทดสอบ live stream นะครับ อันนี้เสียงติดกล้องมา เรามาดู ถ้ามันวางอยู่บนกล้องแบบนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมเอากล้องตัว ร้อยเก้าผมมาที่ผมใช้ประจำ เนี่ยวางก็ ขัน tripod เนี่ยเข้าไป เนี่ยขัน tripod เข้าไปแล้ว ก็ เป็นแบบนี้ มันก็เป็นด้ามถือด้วย แล้วก็มีตัวนี้ล็อกนะครับ มีปุ่มให้เราหมุนล็อก เป็น ball head นะครับ แข็งแรงอยู่นะครับ แข็งแรงอยู่ อันนี้เราหมุนล็อกดูนะ เป็นแบบนี้เลยไว้ถือ นะครับ อันนี้ทดสอบตัวโฟกัส ถ้ามันเห็นหน้าผมก็จะโฟกัสมาที่หน้าผม แล้วก็วางเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็คลายตัว ball head นี้ได้ว่าจะ เอาไปด้านหน้าหรือไปด้านหลังนะครับ ปุ่มมันก็วางนี้ได้นี่เชิดนะครับ นี่ โอเค เสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ผมก็ live stream ไปอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีละนะครับ สิบห้า นาทีแล้วก็ record ตัวเข้าไปในการ์ดนี้ด้วยนะครับ record เข้าไปในการ์ดนี้ด้วย การ์ดที่เราเห็นตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ SanDisk โดยใช้กล่อง Ultra Stream ในการบันทึกแล้วก็ live stream ตัวกล้องไม่ได้ record นะครับ ตัวกล้องแค่เปิดเฉยๆ แล้วก็เอา เอช ดี เอ็ม ไอ จากกล้องมา เข้าตัว เอช ดี เอ็ม ไอ in ตัวนี้นะครับ ส่วนเสียงต่างๆ เราไม่ต้องสนใจเลย เราเช็คได้จากตัวแอปพลิเคชันที่เราเห็นอยู่ตัวนี้แอปพลิเคชัน อันนี้เป็นกล่องตัวของ Magewell นะ ตัวล่าสุดนะครับ ของที่ร้านถ้าใครจะดูจะลองก็สามารถมาดูได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว demo ผมมีอยู่อันเดียวนะครับ กดปุ่มตรงนี้สีเขียวก็จะสตรีมมิ่งกดปุ่มสีแดงก็จะ record ทีนี้เราหยุด live stream นะครับ เราไปแล้วเราก็กดปุ่มเขียว บ๊ายบาย หยุด record